การเซตค่าเบื้องต้นของทีวีรุ่น ยู บี เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์
จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย เริ่มแรกนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อรีโมทกับทีวีนะครับโดยการกดปุ่ม Home และซ้ายค้างไว้ประมาณห้าวินะครับจนมีไฟสีเขียวขึ้นที่รีโมทแล้วทำการปล่อยนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อรีโมทนะครับหลังจากนั้นเลือกเป็นภาษาไทยครับ และเป็นการตั้งค่าทีวีนะครับถ้าลูกค้าใช้ระบบ Android นะครับให้ทำการกดต่อไปเพื่อตั้งค่าในมือถือครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่ไม่ได้ใช้มือถือระบบ Android นะครับให้ทำการกดข้ามนะครับ หลังจากนั้นเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับให้เราเลือกเป็น Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะครับ กดเชื่อมต่อครับ
ครับและในส่วนถัดไปนะครับเป็นการลงชื่อเข้าใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google ทั้งหมดครับ ให้ลูกค้าทำการกรอกอีเมล password ให้ถูกต้องครบถ้วนครับ ครับในส่วนนี้ให้กดยอมรับครับเป็นเงื่อนไขหรือข้อกำหนดของ Google ครับผมส่วนตำแหน่งนะครับให้เลือกเปิดนะครับ ในส่วนนี้ให้เลือกใช่เช่นกันครับ หากขึ้นหน้าต่างนี้แล้วนะครับให้ลูกค้าทำการกดปุ่มโอเคไปเรื่อยๆจนกว่าหน้าต่างนี้จะหมดไปครับ ครับและในส่วนนี้นะครับให้เลือกที่ยอมรับครับและกดต่อไปครับ โหมดนี้ให้เลือกเป็นที่บ้านนะครับ หากลูกค้าตั้งดูที่บ้านครับและประเทศให้เลือกเป็นประเทศไทยครับ Switch แอล ซี เอ็น นี้ให้เลือกบนนะครับหรือว่าเปิดครับ ครับหากลูกค้าใช้สัญญาณอนาล็อกนะครับให้เลือกที่ทีวีอนาล็อกครับและหากลูกค้าต้องการดูฟรีทีวีดิจิตอลนะครับให้เลือกที่บนพื้นดินครับ และให้เลือกที่ทั้งหมดครับผมในกรณีที่จูนสัญญาณครับ จากนั้นเลือกที่สแกนได้เลยครับ เอาละครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่จะเป็นหน้าตาหลังจากการเซตค่าเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเซตค่าเบื้องต้นของทีวีรุ่น ยู บี เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับ SKYWORTH Tip and Trick ใน อี พี หน้านะครับจะเป็นเรื่องใดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel SKYWORTH Thailand ไว้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเทคนิคสำคัญที่น่ารู้เกี่ยวกับทีวี Skyworth นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ